เฮาก็ดังแล้วเด้อพี่น้องเลยเฮาแม่น้องเกดสิค้างงอขึ้น นี่ หน่อไม้ขึ้น หม้อหน่อไม้ขึ้นบาดนี้รอมันพดบาดนี้ พดแล้วก็มันจืดมันหยังแม่น้องเกดก็สิแกงกินนะจ้า แกงยามเที่ยง แกงหน่อไม้น้องเกดก็แล้วเด้อจ้า แกงใส่หอยใส่บักบวบใส่บักเอิ๊กเด้อจ้า แซ่บๆนำกันเด้อจ้า พี่น้องสิเทลง แซ่บๆเหมือนกันเด้อจ้า อายท่วนเลยพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็เทใส่กระทะบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ กินซุ่ม มาเด้อ FC ทางไกลทางไกลกินแกงหน่อไม้ให้แม่น้องเกดเที่ยงเด้อจ้า แซ่บๆพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้องมาฝากซอง
สบายดีจ้า อยู่ซองแม่น้องเกดบาดนี่
มาฝากท้องซองแม่น้องเกด
กินนำกันเด้อจ้าแกงหน่อไม้ยามเที่ยง
มากินข้าว แกงหน่อไม้พี่น้องฮ้อนๆ
แกงซุ่มพี่น้องถาดบักใหญ่ๆนึงเลย
เท่าลี่กินลังกล้องพี่น้อง
ไอ้กินบ่เอ้า
ข้าวให้ได้
เข้ามา มา
อืม
หืม ให้เด็กไก่น้อยตายจะพวกวาวยังสามตัว เอามาดูผ้าอันนั้นนั่งตั้ง
ไก่น้อยเพิ่นตาย
เอามาดูใต้สัตว์
ใช่
นั่งกินเลย
ฟังเลย
บงไว้จ้ะบงไว้สเอาเอา เออมันเด็ดไอ้พอมันเข้าหุ่มซะ
อืม
ที่เขากูดิ
นึกเอาไหมเท่า
เอามาดูเขาทั้งลง
เฮ็ดเป็นเคนนี่นะเอา
เอาเนี่ยตักเลยแหละข้าวเนื้อ
เอากินย้ายเหรอ
ไม่มีแต่หมด
หืม
อืม
เอามา
แซ่บพี่น้อง
มึงกินลุ้มเลยเท่าไปผม
อันนี้ ผักสะเงะหอม
ซอยป้อนเนอะ หอย ยากลุกพี่น้องเลย ปะ กินอุ้มกินอีพาวไป กินอีพาวไป พาให้น้องกินเนี่ย
ไปปิ้งไป ไปเด้อ
ชวนไปเท่าปิ้งปิ้งบ่เท่าอ๋อ
ไปปิ้งเอาเด้อ
ไปปิ้งไปปิ้งไก่ไป
มาพี่จ่าปอนมานี่นี่นี่
กินต้อยพอ
นี่มา
ปิ้งซุกแล้วมาให้เท่าลี่กินเด้อกอบเด้อ
กินไก่น้อย
เออสองคนเพื่อนได้เห็นตาย
คือเด้อ
ตายเลยบ่ไก่บ่ตาย
ไก่ตาย ไก่ก็มาเอ้ย
ปิ้งไก่มาก๊อบไป ไปแล้วทีเดียวนะ ไปผู้เดียวพ่อ นั่นน่ะเป็นญาติไก่ออกเรือคนละขา มันคักแต่มือ
บ่ มัน
กูชื่อบ่เนี่ย
มาพูด
อืม ใช่แบบให้เขาไม่ใช่บ้าน มันมีแนวไหม เอาไปได้แล้วผมไป เอาไปครับ
เป็นหลังเฮือนจะเห็น ลมมามา
ให้กระเทิบออกตามเท้า
ทุบแล้ว
บ่ฮึบให้ประตูออกประตูน้อง
พี่น้อง
เสียง
ต่อมามันก็เป็นเฮือนครัวแล้วแหละ
ต่อมาหรือบ่ข้าง
เพิ่มข้อแม่ใจเลย แม่ใจในคักตรงหัว บนคัก
คือพื้นกึ่งไว้อยู่เย็นไหมเนี่ย
เพิ่นเขาแม่ใจอันนี้ เอาก็คักเอาก็ใส่ตรงหัว
ไอ้ปิ้งซุกกะบะ เออ ยังเป็นคนอยู่
บ่กล้ากินแล้วกันฮะ ไม่ไป
ซุกกะบะ ซุกกะฮ้อน ทุกอย่างกินไก่กับ
หืม
ฮะ
อันนี้
อืม
แม่มัน
หืม
เอา
เข้าแล้วเออไปปวดเบิกกระตุ้นไม่พ้าผม
ตุนพาไป
มันอยู่ในแม่มันแบบ
อันนี้เข้านี่
พอไก่
อันนี้
ไก่หาตัวยังเหลือ
ถือเด้อ ถือเว้นเบิดละป้อนกับป้า
แซ่บเนาะ
เดี๋ยวบอกเขาลิงกินเล็บบอล
ไปเบิ่งน้ำพาพุ่น
พูดไม่หอยเนี่ย
ฉันโง่ห้องอุ้ม
อิ่มแน่ละกินนะ
เบิกกล้องจ้า
ไปกินน้ำจีนแล้วเอื้อบแล้วเขาไม่เขาให้ออกแล้ว
มังงาม
ปันนี้เบิ่ง
มันได้ยัง
บังเดียว
ไปครับ
พอครับครับ
ครับแอมแม่โทรศัพท์
ค่อย
เห็นตะงอนตัวแล้วไปพูดพูดพูด
เฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ย
ไปไหม
เอาไป
มือยึดเอาพี่น้อง
บังกันบัง
เกลียดตอนไหนก็แซ่บนะไม้เนี่ย
บ่ได้บ่เฮ็ดบ่ได้บ่ มาเก็บอยู่ห้วยบ่เนี่ย
นั่งลงปงอยู่นี่
หอยเก็บมาแต่ดุนแล้ว
นั่นมันบอก
บัว
ลวกจิ้มเอา
สุกก้นแล้วก็มาจุ่มหัว
ไก่ก็อยู่หลังเฮือนนำมานำกัน นำคน
โดดหามมัน
<laughs> ดูทำมัน
ก็ดูหามันบอก
ใกล้ๆอะค่ะ
หอยผสม
ออกหนึ่งออกอันนั้นเนาะ เอาหอย
คันหอยนาแท้แล้วมันจะออกสีขาวๆอันนี้มันออกสีบัวๆนั่นไงมัน
ตักกินเทาลี่
บ่วงที่มัน
แต่กระเตะนะจ้ะ ขึ้นมาครัวแม่สิ
ไก่ไก่เลย
อ่ะจ้ะ
อ้อมข้างเลยนี่อ้อมแต่ข้างสวนผักจน
สมัยยังน้อยหน่วยสำนี้แหละ หัวมันน่ะบ่ปานใดพี่น้องไข่มันเนาะไปเท่าลี
น่าจอดไง
ทับ
มันแดง
เดี๋ยวนี้มันบ่แม่นหอยนาดิ
เชอรี่
หอยเชอรี่พี่น้อง หอยเชอมันกลายพันธุ์ หอยเชอรี่เซิงมันก็เลยออกเป็นพันธุ์
หอยนา
มันพ้นหลายอะ
มันหนูแหละ
หอยบลายปีนี้ในนาเฮา
เออน้ำมือมันสิเบิดไปแล้ว
น้ำมือสิบ่มี
น้ำมือสิปีนี้ฮะเป็นหน้ากว่าเนี่ย
บ่ ปีกายนี่หอยแดงลายได้นาเฮา
ปีนี้เนี่ย
ปีนี้บุหลายบ่มี
หนูโดนหนู
กวาย
ขึ้นมาคอยโพโพเก็บ
แกมให้หน้ามันก็ลาย
นอน
คนเก็บอ่ะ
คนเก็บ
คนเก็บหลาย
มันก็ลาย
น้ำมือมันสิบ่มีละ
มีมันไหลมันน้ำห้วย หอยแดง มันไม่หอยนา
แซ่บเนาะ
พันมาลายออกไปนะบัดนี้
แม่เอ๋ย
อืมบ่
พูดไปอะไรใต้เดี๋ยวหอยให้แม่จี้มาเลย
อ่ะ
เอาแม่เอา
เอาเพียง ซอส
วิทย์เบิร์ดระบวิทย์ อิ่มละ
ที่มาเข้า
อันนี้
กินกับข้าวเหรอฮะ วิทย์นี่
แม่แม่แม่
มาเอาแม่แม่แม่มาท
อืม
ำเว้าเป็นละเฮ็ดเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย แม่แม่
คนนี้ก็มา
อาหารป้อน โอ้เชฟแล้ว ออกไปไหมออกไปไหม
คลิปนี้กับแม่น้องเกดกับศิลาไปเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเกดด้วยจ้า
สะอื้นโพซ่านเด้อจ้า
คลิปนี้ก็สบายดี
บ๊ายบาย ทีมงานเฮาเล่นสั่วมาบ๊ายบาย